จ้ามินที่ดินรวยปัง88วันนี้พี่มินพามาอัปเดต โซนสีอันนี้ที่พี่มินยืนอยู่เนี่ยสี 234.9 ตารางวาตารางวาละ 15,000อันนี้เนี่ยจะกว้างก็เขาเลยนะเนี่ย หน้าของ โฉนดเนี่ยจะกว้างก็เขา แล้วก็ เลขเนี่ยก็จะกว้างก็เขาเพราะว่า หน้ากว้างแล้วก็ไปลักษณะทายก็เป็นรูปของ ขนมอะขนมที่มันเป็นสามเหลี่ยมเนี่ย โซนสี นี้ โซนสี ใครที่สนใจ ก็ โทรมาคุยได้สดโฉนดพร้อมโอน ผ่อนก็ยังผ่อนได้แต่ยกแปลงนี่เราก็ยังขายนะ เราขายยกแปลงได้เลยเพราะว่าโฉนดเราพร้อมโอนหมดอยู่แล้ว ถ้าใครที่สนใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่มินไว้เดี๋ยวพี่มินจะพามาอัปเดต วันนี้ขอบคุณมากสวัสดีจ้ะ